พระประธานฐานแซมใหญ่นะครับ นี่ถ้าเปิดหีบมานะครับแล้วเจอพระในลักษณะแบบนี้นะครับ โอ้โหนะครับ100,000นะครับทั้งหีบผมก็สู้นะครับถึงบอกว่าต้องดูเป็นนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้พระฝีมือนะฮะปลอมฝีมือมากนะครับตรวจสอบยากมากนะครับ ก็ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบที่ได้มาตรฐานนะครับ <coughs> หรือตรวจพลังหยินหยางเนี่ยรู้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณชัยพลสวัสดีครับพี่ชัยนะครับ บอกว่าแชร์ให้แล้วนะครับ องค์นี้รหัส P03 นะครับพระประธานฐานแซมใหญ่กดพิมพ์ในปี 2408 นะครับผู้ที่แกะแม่พิมพ์คือท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยครับ องค์นี้ประวัติที่มาที่ไปเนี่ยชัดเจนมากนะครับ อันนี้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเรียบร้อยนะครับมีแม่พิมพ์นะครับมีทดลองพิมพ์นะครับ มีประวัติการจัดสร้าง นะครับ รุ่นนี้มีชัดเจนนะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่1นะครับสำหรับในส่วนของพิมพ์พระประธานฐานแซมใหญ่เห็นไหมฮะเนื้อหาแบบนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ โอ้โห เป็นไงครับ สุดๆสวัสดีครับพี่ประสิทธิ์นะครับพี่ประสิทธิ์บอกบุญรักษาพระคุ้มครองครับผม นะครับเป็นไงฮะโอ้โหเส้นแซมนะครับ เนี่ยถ้าเจอเนื้อหาแบบนี้เนี่ยแหละครับ แต่หายากครับข้างนอกไม่ค่อยได้เห็นนะครับพระในส่วนของเนื้อหาแบบนี้นะครับ นอกจากหีบที่หายไปจริงๆนะครับ ตอนนี้เขาเลยใช้กลยุทธ์นะครับขายยกหีบนะครับ หลายๆท่านก็คิดว่าน่าจะเป็นหีบที่หายไปนะครับแต่หีบที่หายนะครับขอโทษนะครับหีบมาครับหีบได้คืนส่วนใหญ่น่าจะครบจำนวน36หีบแล้วนะครับที่ได้คืนกลับมาแต่คืนแต่หีบครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด หลายๆท่านยังคิดว่าเอ้ยพระที่หายไปน่าจะเป็นของศูนย์แน่ๆเลยนะครับ ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีแล้ว นะครับทั้งหมดถูกเปิดไปหมดแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ทางท่านประธานศูนย์บอกว่าเจอหีบทั้งหมดนะครับแต่ไม่มีพระ นะครับ ก็ นะครับสำหรับท่านใดจะบูชาอะไรนะครับอย่าเห็นว่าถูกนะครับ นะครับสำหรับองค์นี้นะครับรหัส P03 นะครับ โอเค ให้บูชาที่ 100,000 บาทครับ เดี๋ยวมาชมองค์ที่2กันครับรหัส P11 นะครับ นี้เราก็เตือนกันนะครับในฐานะสมาชิกนะครับในฐานะผู้ที่ <coughs> นะครับติดตามกันมาตลอดนะครับผมก็รู้ความเคลื่อนไหวนะครับองค์นี้รหัส P11 นะครับด้านหน้าด้านหลัง สวัสดีครับคุณทวินนะครับ เสี่ยออสนะครับพี่โกตังนะครับพี่โกตังบอกว่าสวยมากครับ สวยงามนะครับ P11 นะครับ เนื้อดูพิมพ์ทรงนะครับนี่แหละครับหนักแน่นมั่นคงนะครับ มีสมส่วนนะฮะพิมพ์ทรง <coughs> ผมก็ไม่รู้จะสรรหารุ่นไหนมาให้ ทุกท่านได้ชมกันทุกวันศุกร์นะครับก็พยายามจะ คัดหลากหลายพิมพ์หลากหลายเนื้อนะครับมันก็วนๆมาถ้าเป็นยุคของหลวงวิจารณ์นะครับ ก็พิมพ์ส่วนใหญ่ที่สวยๆก็ประมาณนี้นะครับพิมพ์พระแก้วใหญ่นะครับพระประธานฐานแซมใหญ่นะครับพิมพ์สุโขทัยลุงพุทธสุโขทัยนิยม นะครับสุโขทัยพระประธานนะครับเชียงแสน <coughs> ก็มีอยู่กลุ่มประมาณนี้นะครับ เนื้อแบบนี้สวยจริงๆนะครับก็มีหลายท่านนะครับ <coughs> ชอบนะครับเนื้อประมาณแบบนี้ <coughs> ดูด้านหลังนะครับโอ้โหสวยจริงๆเนี่ยนะฮะขาวเหลืองนะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ ต้องการเวลาเท่านั้นนะครับที่จะสามารถ ให้เกิดขึ้นได้แบบนี้นะครับนี่คือการเวลาจริงๆนะครับ โอ้นะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์ที่2นะครับ รหัส P11 นะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมองค์ที่3กันนะครับ ก็รุ่นละ5องค์นะครับสบายๆนะครับสำหรับบางท่านชอบแต่ขอเลือกนะครับ องค์ถัดไปนะครับรหัส P12 P12 นะครับให้บูชาที่ 100,000 บาทนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็มีสมาชิกนะครับบูชาในส่วนของ หยกกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็กำไลเอ่ยเหล็กไหลเอ่ยนะครับ บูชากันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่สนับสนุน ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินสาขาชลบุรีนะครับ ถ้าท่านอยากครอบครองพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะครับผมแนะนำที่ศูนย์มหาสมบัติ3แผ่นดินนะครับ เพราะว่าทางเราเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับเราซื่อสัตย์นะฮะตรงไปตรงมานะครับ ทันก็บอกว่าทันไม่ทันก็ต้องบอกว่าไม่ทันนะครับ นี่คือพระสมเด็จของท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับที่มีประวัติ ที่ชัดเจนนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเห็นไหมฮะฐานแต่ละชั้นเนี่ย มีการแกะที่แบบว่า โอ้โหสวยจริงๆนะครับ เส้นแซมเอยนะครับผมว่าพระประธานเนี่ยสวยนะฮะถ้าจะเก็บต้องเก็บพิมพ์แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ โอ้โหสวยมากเลย เป็นชั้นเว้านะครับนี่น้ำถ้าไหลลงไปตรงนี้นะครับคาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้สวยมากๆ ดูด้านหลังนะฮะมวลสารนะครับชัดเจนนะฮะดินเจ็ดโป่งครับ ส่วนผสมข้างในนะครับ เนื้อสวยจริงๆ เม็ดดำเม็ดแดงนะฮะมากมายนะครับ รูพุนนะครับยุบย่นเหี่ยว นะครับ ดูขอบด้านข้างความเก่านะครับ โอเคนะครับสำหรับองค์นี้นะครับรหัส P12 นะครับ มาชมองค์ที่4องค์นี้ก็สวยนะครับองค์ที่4สวยนะครับออกเป็นสีน้ำตาลนะครับแตกลายสังคโลกรหัส18ด้วยนะครับสวยมาก องค์นี้สวยเลยนะครับ น่าจะยังไม่เคยนำออกมา ให้ประชาสัมพันธ์นะครับองค์นี้สวยจริงๆพื้นผิวแตกเป็นลายสังคโลกนะครับ องค์นี้รหัส P18 ด้านหน้าด้านหลังครับ พระออกสี น้ำตาลนะครับน้ำตาลเหลืองน้ำตาลออกขาวเหลืองนะครับขาวเหลือง เนี่ยคราบผงเกสรนะครับ เนื้อพระนี่แห้ง แห้งสวยเลยอย่างนี้เนี่ยครับ ถ้าจะให้บูชาสัก90 ล้านอย่างเงี้ยต้องแบบนี้นะครับ แต่พิเศษนะครับ ไม่ต้องไปบูชาแพงนะครับ 100,000 บาทนะครับ ผู้ที่มีบุญวาสนานะครับ ก็จะได้ไปบูชานะครับเห็นไหมฮะโอ้โหดูการแตกนี่แตกจากด้านในนะครับ มีการเชื่อมส่วนที่แตกนะครับ เข้าหากันเรียบร้อย องค์นี้จริงๆแล้วในองค์จริงนี่สวยมากนะครับแต่ว่าด้วยกล้องกำลังขยายนะครับจึงทำให้เราเห็นการปิแยกแตกที่ชัดขึ้นนะครับ เขาปิแต่ว่าประสานกันหมดแล้วนะครับประสานเนื้อ โอ้สวยไหมครับ องค์นี้สวยจริงๆนี่แหละครับหนึ่งเดียว นะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆนะครับ 3องค์ที่ผ่านมายังไม่เจอแบบนี้เลยนะครับโอ้องค์นี้นะครับ องค์นี้สวย องค์จริงนี่สวยมาก ท่านใดชื่นชอบนะครับก็สแกน QR Code เข้ามานะครับขอบูชาได้เลยครับเห็นไหมตรงนี้โอ้โหเก่าจริง เนื้อหาแบบนี้นะครับ เก็บพระที่มีประวัติที่มาที่ไปชัดเจนนะครับแล้วมูลค่าก็ไม่สูงด้วยนะครับแต่ในอนาคตหามูลค่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะอีกสักหนึ่งองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ P19 นะครับ P19 อันนี้ก็สวย ขอแก้รหัสนิดนึง องค์นี้เป็นองค์ที่5นะครับสำหรับรุ่นนี้ ก็ รุ่นละ5องค์นะครับสบายๆด้านหน้าด้านหลังครับ ถัดไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ อีกสักหนึ่งรุ่นนะฮะของท่านหลวงวิจารณ์นะครับตามคำเรียกร้องเลยนะครับเพราะว่าหลายๆท่านอยากได้พระยุคปลายนะครับสวยๆสักองค์หนึ่งนะครับ เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เป็นมรดกให้กับครอบครัวด้วยนะครับ ดูเนื้อหาความแห้งความเก่า นะครับ เนื้อหาแบบนี้นี่แบบ สวยสุดนะครับสวยจริงองค์นี้นะครับ นี่ถ้าใครมองเข้าไปในที่โทรทัศน์นะครับขยายจอใหญ่ๆนะครับโอ้โหสวยมากนะครับองค์นี้ พื้นผิวนี่ด้านล่างนี่แตกขาวเลยนะฮะโอ้โหสวยจริง นะฮะมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยชัดเจนนะครับเต็มเปี่ยมเส้นแซมนะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณพรพรแท้คูนะครับองค์นี้สวยครับใช่ครับพี่องค์นี้สวยจริง นะครับเนื้อขาวเนียนโอ้โหสวย นะครับหลายๆท่านชอบเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อขาวเหลืองนะครับ ดูขอบข้างครับโอ้โหรอย หนอนด้นนะครับเนี่ยขอบข้างๆนะครับ ความเก่า เหล็กไหลเงินยวง นะครับองค์นี้สวยจริงๆนะครับ T19 ไม่ผิดหวังครับสำหรับรุ่นนี้นะครับอ่ะเรามาดูของหลวงวิจารณ์นะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ